สวัสดีครับ ต้อนรับช่อง leeming Show สิแม่ทั้งกีฬาทั่วทิศ 90.5 ตอนเที่ยง และก็นินทากีฬาโลก FM 99 นะครับ วันนี้มาพูดถึงวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้นะครับ ก็จะขึ้นอันดับ 1 ของโลกอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจาก คว้าแชมป์นะครับที่สิงคโปร์มาได้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับว่า เราจะฉลองกันนะครับ ดีใจกันเท่าๆกับที่หลี่หมิงอยากจะบอกนะครับว่า ของ แบดมินตันนะครับเขาจะจัดอันดับเนี่ยทุกสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น บางทีก็จะ วูบวาบนิดนึงเรื่องอันดับนะฮะก็อย่าได้หลงดีใจกับตัวเลขมากมายนักนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็ต้องบอกว่า มันก็ต้องเป็นความภาคภูมิใจนะฮะที่นักกีฬาไทยยืนหนึ่งได้ แต่การจะยืนหนึ่งได้เนี่ย มันต้อง รักษาแชมป์นะครับในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆให้ได้ แต่ว่าบางคนนะครับ อย่างลินตันเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องอันดับโลกเท่าไหร่ ก็จะวางโปรแกรมการแข่งขันเนี่ย ให้เหมาะสมกับวัยอายุนะครับไม่ให้ร่างกายเนี่ยกรอบเป็นข้าวเกรียบรุ่งมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็ วิวก็หวังว่าอย่างนั้น เพราะว่าพออันดับโลกเราเสถียรแล้วเนี่ย บางครั้งมันไม่จำเป็นว่าไปยุโรปจะต้องแข่ง 3 ทัวร์นาเมนต์ติดกันเลยนะครับ เราต้องพักร่างกายเพื่อความสด อาจจะลง1เว้น 1 ลง 1 นะครับ ไป ลงแข่งสัก 3 รายการเนี่ยมี 3 รายการลงสัก 2 อะไรเงี้ยก็ดูความเหมาะสมกันไป แต่ว่าลีหมิงกำลังจะพูดถึงนะครับเฉพาะชายเดี่ยวนะฮะส่วนคู่ผสมเนี่ยเราก็ได้ บาสกับเฟรมมาเป็นความหวังละนะฮะตอนนี้ ทะยานขึ้น อันดับน่าจะ top five ละหลังจาก ได้แชมป์ที่สิงคโปร์โอเพ่นนะครับ เป็นการแชมป์รายการที่ 5 ของทั้งคู่นะครับ ก็ดีใจเป็นอีกคู่หนึ่งที่เราพอจะหวังได้ โดยเฉพาะเป้าหมายต่อจากนี้เนี่ยหลี่หมิงคิดว่าเราไปเน้นที่เอเชียนเกมนะครับที่ญี่ปุ่นนะฮะเรายังห่างหายเหรียญทองไปนานนะครับ เราจะพูดถึงประเด็น กุลวุฒิวิวนะครับนะฮะเพื่อจะบอกว่า เราดีใจกับวิวได้นะครับ แต่เราต้อง ประคบประหงมนะครับ แล้วก็อยากจะเห็น นักแบดมินตันชายเดี่ยวของเราเนี่ย ทะยานขึ้นมาเคียงข้าง วิวในระดับ top 10 top 20 Century Fox ของโลก ให้มากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้ามองดูแล้วนะครับ มันก็ทำให้วิวเนี่ย อาจจะ ค่อนข้างจะหนาวสักนิดหนึ่งสำหรับการไม่มี นักแบดมินตันชายเดี่ยว อยู่ข้างๆนะครับเพราะว่าดูตารางอันดับคะแนนล่าสุดเนี่ย กันตพลหวังเจริญนะครับก็อยู่39แล้วก็ต้องบอกว่ากันตพลตอนนี้ผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับโอกาสที่จะ กลับมาประสบความสำเร็จเนี่ยยากมากนะครับส่วนคนที่จะเป็นความหวังได้อีกคนหนึ่งก็คือ อิคคิวพนิชพล ธีรรัศกุลนะครับตอนนี้อยู่47ของโลกอายุยังน้อยครับประมาณ21 22นะครับนะก็ยังพัฒนาได้แต่จะพัฒนาถึงหรือไม่ มองคนที่3นี่โอ้โหไปนู่นเลยครับสรัญแจ่มศรีอยู่63ของโลกนะครับยากมากนะครับสรัญแจ่มศรีนะในเรื่องของศักยภาพต่างๆนะครับดังนั้นนะครับ วิวนะครับนับจากนี้ต้อง ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายความฟิตนะครับอาการบาดเจ็บเพราะอายุมากแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ พวกนี้เกิดขึ้นรวมถึงฟอร์มการเล่นนะครับมันจะต้อง รักษา พีคนี้ให้ยาวนานที่สุดนะครับเช่นอย่างลีชงเวยเนี่ยนะครับโอ้โหยืนระยะดีมากแต่ว่าเป้าหมายของลีชงเวยยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องเหรียญทองโอลิมปิกเกมเลยเราหวังว่าอีก3ปีสำหรับวงรอบโอลิมปิกเกมที่สหรัฐอเมริกานี่วิวยังอยู่ในช่วง ที่ดีนะเกาะยืน top 10 ของโลกให้ได้นะครับไปลุ้นเหรียญทอง นะครับแล้วก็เอเชียนเกมนะที่ญี่ปุ่นเราหวังว่าวิวจะไปคว้าตรงนั้น ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับวิวสำหรับการทำงานหนักฝึกซ้อมนะครับรักษาสภาพร่างกายนะแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่หวังได้แต่ห้ามไม่ได้แน่นอนนะครับเอาละครับนี่คือภาพรวมกับการร่วมฉลองความสำเร็จ ของวงการแบดมินตัน ไทยที่มีนักแบดมินตันก้าวขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก ในระดับหนึ่งนะฮะแต่จะยั่งยืนแค่ไหน ในความห่วงใยลึกๆของลีหมิงเนี่ยก็เหมือนที่บอกแล้วครับ ชายเดี่ยวเราเนี่ยโอ้โห วิวก็ยืนอยู่คนเดียวครับนะ ตัวที่จะขึ้นมา ใกล้เคียงหรือแทนวิวเนี่ยมันยังไม่เห็นตัวเลยนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับช่อง leeming Show บุญปูนชักกระฉึกสวัสดีครับพี่
เรียกป๋าทำไมคนไหนป๋าหมิง คนไหนป๋าหมิงไหน คนนี้อ๋อจะไปไหนจะไปไหนครับ ง่วงนะ ไหนไหน อะไรอ่ะหลบหลบหลบปิดตาก่อนปิดตาก่อนเดี๋ยวป๋าไปก่อน ปิดตาแล้วป๋าซ่อน ปิดตาก่อนนะปิดตาเดี๋ยวป๋าไปซ่อนก่อน วิ่งไปหลบก่อนไหนปิดตาแมวเหรอ แมวเหรอ โอ้ไหนไหนใจเย็นเย็นหนึ่งสองสามสี่ห้า อืม ชื่นไหนห้องสักครั้งในชีวิต ป๋าอุตส่าห์อุ้มนะอุ้มแรงแล้วนะโอ้ย ระวังนะ มึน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  มึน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  ยกหัว ก้มหน่อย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  โอ้โหพอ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 ไม่ต้องซิ่งมากไม่ต้องซิ่งมากเนี่ยเก่ง ไหนไหน สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออรู้ละ